สวัส
เสื้อใส่เสื้อยังเปิดให้ผมมันเข้าไป
ดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะ วันนี้นะครับช่างใหญ่จะมาสอนวิธีการตัดผมรองทรงสูงนะครับ ก็นายแบบท่านนี้นะครับก็ บริเวณด้านข้างจะบวมนะแล้วก็ยาวนะครับ แล้วก็มีบริเวณจุดเถิกลึกนะเพราะฉะนั้นด้านข้างอย่าขาวอย่าสั้นนะครับตัดเป็นนวลคืนธรรมชาติจะสวยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ลิต้าหนองคายนะ ครับมาเป็นวิทยากรให้พี่น้องประชาชนได้ชมกัน นะครับตอนนี้อาจารย์ลิต้าก็ขึ้นทรงด้วยหวีนะครับ ตัดไปแล้วท่านก็จะถอยหลังนะครับขึ้นไป1 ก้าวนะ เพื่อไปชะโงกดูนะครับว่า มันสวยหรือยัง ทักษะการใช้หวีนะครับ สำคัญนะเราจะ สไลด์หวี ตัดผมด้วยการ สไลด์หวีหรือสไลด์ด้วยรองฟันก็ได้หมดนะครับ นะครับก็ ตัดไปเลย นะครับตอนนี้ก็นอนหวีแล้วก็สไลด์ขึ้น ใช้มุมนะครับปัตเตอร์เลียนด้านซ้ายโดย ถอยก้านคันโยก สุดนะครับเป็น 0.5 นะ ตวัดขึ้นนะครับหรือใช้มุมนะ แล้วก็ใช้มุมด้านขวานะครับซอบบริเวณ ผมที่อยู่หลังใบหูนะปรับเป็นฟันศูนย์เบอร์0นะครับ หรือว่าฟันปกตินั่นเอง สไลด์นะครับ มือซ้ายก็ต้องนิ่งๆนะครับถ้ามือซ้ายแกว่งไปแกว่งมา ผมก็จะแหว่งไปแหว่งมานะเพราะฉะนั้นก็ต้อง มือนิ่งๆนะครับ ระหว่างปัตเตอร์เลียนกับหวีครับต้องสัมพันธ์นะครับ สัมพันธ์กันนะ ค่อยๆไล่ทีละนิดทีละนิด นะครับสวยงามนะครับ ประกันขอบนิดนึง ด้านล่างนะครับตวัดขึ้นนิดหน่อย
เจอหลุมก็
เจอหลุมก็ค่อยๆนะครับสไลด์ออก ทำให้มันนวลนะครับ จิกลากลงจิกลากลงนะครับการขอบกันจรนะ แดดส่องหน้าเปี้ยงเลย ตอนนี้ก็อาจารย์ลิต้าก็เกานะคว่ำไปเรื่อยลงแล้วเกา เพื่อให้มัน กลมกล่อมนะครับ กลมกล่อมนะ ด้านข้างนี้ก็สไลด์ขึ้นไปเลยนะครับ โดยการเวียงหวีนะ ด้านข้างก็ยกขึ้นนะครับค่อยๆปาด หนึ่งแนบสองยกสามรอยนะครับส่วนรอยก็ต้องมือนิ่งๆนะครับ แล้วก็ปาด ออก ด้านข้างก็ยกสไลด์หวีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัด ปาดออกนะครับปาดออก นะครับ ตัดเสร็จแล้วอาจารย์ลิต้าเขาก็จะแอบมองดูนะ แอบมองดูนะครับว่ามันสวยหรือยังครับ
ไป
กันขอบ
เนี่ยตอนนี้ของทั้งหมด
ก็เนี่ยรวมแล้วเนี่ย2,200,000 2,350,000 ตอนนี้ก็สไลด์ออกดูซ้ายขวาครับว่าสูงเท่ากันหรือไม่นะครับ อาจารย์ลิต้าเขาตัดแล้วเขาก็จะถอยหลังไปดูนะว่า มันสวยหรือยังวะ การตัดนะครับผมนวลกลืนธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะผมที่ มีหลุมมีบ่อเยอะเนี่ย เป็นความท้าทายนะครับของช่างนักเรียนช่างนะ ครับมันจะยากตรงที่ว่าจะตัดยังไงให้มันสวยแล้วมันกลืนกันนะ ครับ ยิ่งเป็นผมสามสีตรงนี้โอ้มึนตึ๊บเลย จะแยกไม่ออกนะครับว่านี่ไหนสีขาวสีดำมันนวลยังไงดูยังไง ตอนนี้นะครับอาจารย์ลิต้าก็คว้านะครับฟันปลามาสับสับสับ เพื่อให้ปลายผมมันบางนะ
ดูรางวัลนะคะใบสองใบมีจ้า
สับลดเนื้อผมออกนะครับ ตรงไหนที่มันหนานะก็สับออกนะ เราก็ต้องใช้สายตาพิจารณามองดูนะครับอาจารย์ลิต้าเขาก็จะมีความชำนาญในการ พิจารณาดูนะว่าตรงไหนมันหนาเขาก็สับเลย เขาอาจจะสับ1 2 3หรืออาจจะสับ1 2 3 4 5ก็สุดแล้วแต่นะ แล้วแต่อารมณ์เขานะมันตัดแบบ feeling อะ ตัดไปไอไปด้วยก็ได้
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายนะ
เพิ่งหายจากโควิด
นะครับ
เขาเลื่อนตำแหน่งให้จากขีดหนึ่งเป็น2 ขีด
ครับ VP
เป็น VP แต่ตอนนี้เขาลดละ
ลดแล้วเป็นไวหายไว
โอ้โหเร็วมาก
เป็นคนมีบุญนะครับเป็นไวหายไว
ตรวจเจอวันพุธวันพฤหัสตรวจแล้วไม่เจออีกละ
ครับ
โอ้โชคดี
<laughs> โชคดีไม่อาจารย์ลิต้าก็ฉีดวัคซีนมากี่เข็มแล้วเนี่ย
สี่
พอแล้ว4 เข็มนี่ก็ล้นเหลือ
สี่เข็มแล้วก็กินยากระหน่ำกินโอ้โห
มีภูมิต้านทานอยู่แล้ว แข็งแรงนะฮะ ตอนนี้ก็สับ
กระเทยไม่ตายง่ายหรอก
กระเทยคนเหล็กใช่ไหม
กระเทยมันเหล็ก
กระเทยเหล็ก ตอนนี้ก็แดดไล่แล้วครับ ต้องหลบแดดหน่อย สับนะครับตรงไหน สับอาจารย์ลิต้าจะใช้เทคนิคในการสับให้ขาดด้วยนะ แล้วก็สับให้บางเป็นบางจุดด้วยนะ เขาอยากจะสับจุดไหนเขาก็สับ อยากจะตัดตรงไหนให้ขาดก็ตัดนะ
เด็กทำการฝีมือก่อนเนี่ย หมดเยอะแล้วนะ
ข้างบนเอาสั้นไหมไม่ต้องเนาะ
เอาพอดีพอดี
เอาแบบพอดีอะ
กำลังงามกำลังงาม ตอนนี้ก็สับขึ้นมาครับ
บ้านสร้างบ้านทำนู่นทำนี้ ซื้อของมาทีน้อยอ่ะ ไม่เขาซื้อหมดเลยทุกอย่างของอุปกรณ์ทุก
อยากตัดอะไรก็ตัดไม่สวยก็แก้ใหม่ แก้จนมันสวย
ทุก
ลูกค้าจะชอบไม่ชอบในอีกเรื่องหนึ่ง
อุปกรณ์อะไรมันมีมันต่างราคา
อย่าไปทำตามนะพูดเล่น
<laughs>
<laughs>
โอ้ทำขำลูกค้าก็ตกอกตกใจเลย
เออลูกค้าตกอกตกใจ
เสียวแล้วหัวกูจะหล่อเปล่าวะ มันจะหล่อป่ะโอ้โทษครับโทษครับโทษครับ
เราก็จะทำของเราไปเรื่อยเปื่อย
<laughs>
ทำให้ลูกค้าพอใจตัดผมอะ
ครับ
ไม่มีอะไร เทคนิคไม่มีอะไรมาก ง่ายสุดก็คือทำให้ลูกค้าพอใจจบ ลูกค้าพอใจปั๊บ เราก็วางหวีปุ๊บ
ไอเอกไอ้ฟ้าก็นั่งลืมตาข้าวนั่งลืมตาแล้วเอกก็ตัดอยู่นี้
เหมือนเมื่อเช้าไปทำงานมา
ลอยเอกเลยก็ตาพอดีเลย เอกไอ้ตัว
เช้าไปหวีผมมา ลูกค้าพอใจปุ๊บ วางหวีปั๊บเลย
โอเควันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ลิต้าหนองคาย
แป๊บเดียวเสร็จละ
ขอบคุณนะครับนายแบบนะครับ
โอ้
ที่อนุญาตถ่ายวิดีโอสอนผมลง YouTube นะ ขอให้ทั้งสองท่านอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับ รอดพ้นจากโควิด-19 ฝีดาษลิง เป็นแล้วก็ขอให้รีบหาย
ใช่เป็นจะเป็นนาน
แล้วก็ขอให้ ถูกรางวัลลอตเตอรี่ใหญ่ๆนะจะได้สบาย จะได้ไม่ต้องไปเหนื่อย กับชีวิตให้มาก สักชุดหนึ่ง30 ล้านนะ
อุ้ย
อย่าลืมแบ่งอาจารย์ใหญ่ด้วย
6 ล้านก็หรูแล้ว จ้า
นะครับก็ขอให้รวยๆนะ
6 ล้านก็หรูแล้วค่ะอย่าไปคิดมาก ไม่ได้อะไร2 ตัวก็ยังดี
<laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แสงเปรี้ยงป้าง